ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวนักตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้ผมนะครับมีโอกาสได้แวะมาแถวๆจังหวัดนครปฐมในช่วง บ่ายโมงแล้วครับ ก็ บังเอิญว่าผ่านมาคลองนี้ครับ เห็น ฝูงลูกครอกปลาชะโดนะครับ เป็นชะโดไซส์แว้นๆนี่แหละครับกำลังดุเลยครับ มันขึ้นมาไล่กัดลูกปลาริมคลองครับ วันนี้ก็เลยควักปลาซิวยางนะครับ มาลองตกดูครับ เดี๋ยวไปรับชมผลงานพร้อมๆกันเลยครับ
ปลาอะไรวะนะเบน
ฮะ
ปลาอะไรวะ
ทำไม
ซ้ายแล้วปล่อยซ้ายแล้วปล่อยเนี่ยแหละ
หุย
ปลาอะไรอ่ะ
ช่อนช่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กัดนะผมเรียบโอ้ย โอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่เฮ้ยลูกชะโดลูกชะโด
ชะโด ฝูงชะโด ฝูงชะโดเล็กเต็มเลยชะโดแหวนเพียบเลย
เอาเลย เอา นี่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 เอาปลาซิวยางเคาะ
ฝูงชะโด เห็นไหม
นี่ไงกัดแล้ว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  เฮ้ย
ฝูงชะโด
เออฝูงชะโดแว้นทั้งนั้นเลย เอาเลย
ปลาอะไรวะ
เอาเลยตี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 ฝูงชะโดแว้นนี่แหละ
ผมก็ว่าตอบไม่ทัน
เออ เปิดเบ็ดตีเลย
มันไม่ใช่ช่อนนะผมยังถามนะเป็นปลาอะไรวะ
โอ้ทำไมเยอะจังวะ เรียบร้อยเรียบร้อยมาแล้ว นี่เลยเอาปลาซิวยางตกฝูงชะโดแว้นครับ เต็มไปหมดเลยนี่แดดเดียวอร่อยมาก บอกเลยแดดเดียวอร่อยมาก นี่ครับ
เฮ้ย
เออฝูงชะโดแว้นตะไบก็ได้
เนี่ยเต็มเลย
ซัดอยู่ตรงนี้แหละเอาตรงนี้แหละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่หน้าผมเนี่ย เนี่ย
โอ้ยมันกัดไม่โดนเว้ย
เต็มชะโดเพียบเลยคลองนี้ อืมตีผมหน่อย
เรียบร้อย หูเต็มไปหมดเลย <laughs> ตกฝูงชะโดแว้นกันครับ พอดีขี่รถผ่านมาคลองนี้ครับ นี่ครับ เต็มไปหมดเลย โอ้ตัวทำลายเหยื่อเลย นี่ครับ รีบตกรีบตกก่อนที่ฝูงมันจะหาย
รอแล้ว
โดนปะ
อุ้ยหลุด
เออตะไบชอบตะไบหัวเราะชอบ
เออชอบใจ เออ
อุ้ยน้าโอมโดนแล้วอุ้ยหลุดเหรอ เฮ้ยไปไหนกันหมดแล้ววะ โอ้ยอยู่ตรงนี้เว้ยนะโอมมันอยู่ในป่ามันอยู่ในป่า นี่โอ้ยหลุดเชี่ย
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสายพันธุ์ รอดโอ้ยหางขาดไปเลย <laughs> เขาเผลอไม่ต้องใช้หรอกหางเป็นพันได้
นี่ไงนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่นี่ โอ้ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
เหยื่อพังหมดเลย
อุ้ย เหยื่อพังหมด
เนี่ยผมก็ใช้เหยื่อโดยตัวเหยื่อพังนี่แหละ เกี่ยวไม่ต้องมีหาง
นี่นี่นี่ฝูงมันอยู่นี่
นี่ไม่ต้องใช้หางเลยนะ
ฝูงมันแตกมาอยู่ตรงนี้ครับพวกชะโดป๊อกนะครับ เดี๋ยวปลาซิวยางตีครับ เนี่ยครับโดนเลยครับ มันห้าวครับไซส์นี้ครับ เนี่ยครับ นี่ครับกัดปลาซิวยางครับ ฝูงชะโดป๊อกครับ แค่นี้ก็มันแล้วครับ เดี๋ยวปลดปลาก่อน อุ้ยมันติดแน่นจังวะโอเค ครับเดี๋ยวรีบตีครับเดี๋ยวฝูงแตก นี่ไง แก๊งชะโดป๊อกเป็นไงล่ะ ซาดีนัก อืม แหม วันนี้ตามแต่ฝูงชะโดป๊อกนะครับ กัดดีเหลือเกิน ไอ้พวกซ่าซ่าพวกนี้ครับ ตกสนุกครับ อีกอย่างทำแดดเดียวอร่อยด้วย นะครับเดี๋ยวซ่อนคมเบ็ดก่อนอ่ะไป ตีต่อเลยครับ ต้องไปอยู่ข้างหลังระวังนะ นี่ไงนี่ไงอุ้ยหลุด
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ยออกมาเป็นฝูงเลย รอไว้รอไว้รอไว้ รอแล้วไม่ติดนี่มันแปลกนะ โอ้ดูโดดกัดนี่ไงมาอีกตัวแล้วครับ <laughs> ตบตบชะโดปอก <laughs> เฮ้ยมันว่ะนี่ครับไซแวนไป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 รีบปลดรีบตบครับ ฝูงมัน
อ๋อตายตายอยู่นี่ตัวเนี่ย
อืม โอ้ตะไบโดนโดนตะไบโดนนี่ครับปลาซิวยางครับ <laughs> ชะโดไซแวนไซแวน <laughs> เดี๋ยวครับตะไบโดนแล้วครับ นี่เลยปลาซิวยางครับปลาซิวยางนี่ตบชะโดไปเก็บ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 เร็ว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  นี่นาทีทองเว้ย อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น นี่โดนโดนเหมือนกันโอ้โห โอ้โหโอ้โห ทำไมนี่ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันแหม โหไซส์มันเป็นไซส์แบบ ประมาณปลาช่อนแว้นเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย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  นี่ครับ โหโดนปลาซิวยางไปครับ ไม่รอดครับ นี่ครับชะโดแว้น ไซส์กำลังน่ารักเลยครับตกสนุกครับแดดเดียวครับงานนี้ คือมันขึ้นฝูงอยู่ตรงไหนปุ๊บตีใส่เลยครับ กัดเลยครับสุดยอดไปเลยครับ <laughs> เนี่ยครับน้ำใบได้อีกตัวนะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับปลาซิวยางปลาซิวยางเป็นไง ไอชะโดแว้นถูมาเป็นฝูงเต็มคลองเลย ปลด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 ปลาดีกว่า นี่เลยชะโดแว้น โอ้ย แดดเดียวแดดเดียวไปไปปลดปลดดีกว่าเก็บปลาครับ อืมมันไม่เอาแล้วครับ ไม่เอาแล้ว เริ่มห่างตัวแล้ว เริ่มไม่กินแล้ว ถ้ามันกินนี่น้ำนูนเลยนะ น้ำนูนใส่เลยถ้ามันจะกินอ่ะ มันไม่กินแล้วโอ้ยโอเค พอหอมปากหอมคอครับวันนี้ พวกชะโดน้อยครับ ฟ้าฝนก็ไม่เคยเป็นใจเดี๋ยวแดดเดี๋ยว ฝนอู้ น่าเบื่อ ถ้ามันกินนี่น้ำนูนใส่เลยนะ มันก็ขึ้นจิบนะแต่ว่ามันไม่เอาแล้วใช่ไหมเนี่ย โดนไปหลายตัวนะที่ผมวัดแล้วหลุดอ่ะ นี่นะครับ พวกชะโดแว้นนะครับ ที่ ไล่ตีนะครับ เอาไปทำแดดเดียวนะครับ พอดีว่าขับรถผ่านมาครับ เลย แวะตีดูครับ เห็นฝูงมันขึ้นครับ นี่ครับ พอได้ครับ แล้วก็มีในถังอีกครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ ก็ นี่ครับ ใช้ได้ครับ กับผลงานปลาซิวยางนะครับ เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ